แม่แม่
คะลูก
วันนี้หนูเรียนออนไลน์อ่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วคุณครูถามว่าคนใจดีเขาเป็นยังไงอ่ะ
คนใจดีนั้นเป็นยังไงเหรอคะ เอ๊ะแล้วคนใจดีแบบนั้นคิดว่าเขาจะเป็นยังไงคะ
ไม่เหมือนเจ้าหญิงในนิทานหรือเปล่าคะ
เจ้าหญิงในนิทาน อืม เจ้าหญิงสโนไวท์อะเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เอ๊ะสโนไวท์เขาใจดียังไงล่ะ
เขาช่วยเหลือคนแคระค่ะ
อ๋อเขาช่วยเหลือคนแคระอืม ก็อาจจะใช่นะ หรือจะเป็นเหมือนซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าที่เขาช่วยแม่เลี้ยงทำงานบ้านเหรอคะ
โอ้ เรื่องแบบนั้นเขาเรียกคนใจดีไหมคะ
น่าจะใช่นะคะ
น่าจะใช่เหรอคะ แล้วถ้า เอะแล้วถ้าคนที่เป็นแบบซูเปอร์แมนอะ
โอ้ที่เขาไปช่วยคนดีๆเหรอคะ
ใช่ที่เขาไปช่วยคนดีอะค่ะ ที่ต่อสู้กับคนไม่ดีอะอย่างนั้นเขาเรียกว่าคนใจดีไหมนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้โหแล้วคนใจดีเนี่ย จะเป็นยังไงนะ ใครจะหาคำตอบให้ได้บ้างคะ แล้ววันนี้เราก็เข้าสู่การนมัสการด้วยกันนะคะ เพลงแรกเป็นเพลงที่เด็กๆคุ้นเคยกันอย่างดีเลย ร้องตามด้วยกันนะคะ อธิษฐานก่อนค่ะ
ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวันนี้ ก่อนจะกินจะโมทนาพระคุณพระเจ้าแสนดี ก่อนจะนอนเฝ้าทูลอ้อนวอนทุกทุกที ทำสิ่งใดให้อธิษฐานกันก่อน อย่าใจร้อนไม่รอพระองค์คงไม่ดี ไม่สบายทั้งกายและใจพระองค์รักษาทุกที สิ่งดีๆพระองค์ทรงเตรียมให้เรา เวลาที่อธิษฐานให้อ้อนวอนโดยสุดใจ ไม่ต้องมีความสงสัย ไม่ต้องกระวนกระวายสิ่งใด หากสิ่งที่ขอ พระเจ้าทรงพอพระทัย ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวันนี้ ก่อนจะกินจะโมทนาพระคุณพระเจ้าแสนดี ก่อนจะนอนเฝ้าทูลอ้อนวอนทุกทุกที ทำสิ่งใดให้อธิษฐานกันก่อน อย่าใจร้อนไม่รอพระองค์คงไม่ดี ไม่สบายทั้งกายและใจพระองค์รักษาทุกที สิ่งดีๆพระองค์ทรงเตรียมให้เรา เวลาที่อธิษฐานให้อ้อนวอนโดยสุดใจ ไม่ต้องมีความสงสัย ไม่ต้องกระวนกระวายสิ่งใด หากสิ่งที่ขอ พระเจ้าทรงพอพระทัย ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ เวลาที่อธิษฐานให้อ้อนวอนโดยสุดใจ ไม่ต้องมีความสงสัย ไม่ต้องกระวนกระวายสิ่งใด หากสิ่งที่ขอ พระเจ้าทรงพอพระทัย ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ ทุกเรื่องที่ฝากเอาไว้ จะพบเจอคำตอบ
แล้วเราก็เตรียมใจเข้าสู่การนมัสการนะคะ เพลงที่สองด้วยกัน เพลงคำอธิษฐานของพระเยซู ที่คำอธิษฐานของพระเยซูจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของเราทุกๆคน และเราจะอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูได้สอนเราค่ะเด็กๆ
โอพระบิดาในเมืองสวรรค์ ขอนำพระองค์เป็นที่บูชา ขอนำพระทัยในเมืองสวรรค์ เป็นเช่นนั้นในโลกา ขอพระบิดาประทานอาหาร แก่ข้าพระองค์ในแต่ละวัน ยกบาปข้าที่เคยทำผิดพลั้ง ดังข้ายกโทษคนอื่น ขอให้ ข้าพ้นการทดลอง นำให้ข้าพ้นจากมารร้าย เพราะฤทธิเดชที่มีมากมาย เป็นของพระองค์นิรันดร์
ข้อท่องจำประจำสัปดาห์นี้มาแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาท่องตามครูสอนด้วยกันนะคะ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สี่สิบ พร้อมกันค่ะ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่ง ที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนทำกับเราด้วย มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สี่สิบ ค่ะ แล้ววันนี้ครูสอนก็มีเพื่อนของเราสองคนนะคะ มาช่วยครูสอนท่องข้อท่องจำด้วยค่ะ ขอเชิญน้องเกรซค่ะ
เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนทำกับเราด้วย มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สี่สิบ อาเมน
เอาละค่ะ น้องเกรซก็ต้องข้อท่องจำกับเราไปแล้วนะคะ เรามีเพื่อนอีกคนนึง ชื่อว่าพี่เบสค่ะ เรามาท่องข้อท่องจำพร้อมกันกับพี่เบสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เชิญพี่เบสค่ะ
เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนทำกับเราด้วย มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สี่สิบ อาเมน
พี่เบสกับน้องเกรซก็ท่องข้อท่องจำกับเราไปแล้ว เรามาท่องพร้อมๆกันด้วยกันกับเขาทั้งสองคนอีกครั้งนะคะ
เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนทำกับเราด้วย มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สี่สิบ อาเมน
ขอบคุณพี่เบสกับน้องเกรซมากนะคะสำหรับข้อท่องจำประจำสัปดาห์นี้ ข้อท่องจำประจำสัปดาห์นี้ ในพระคำที่บอกไว้ว่า สิ่งที่เราได้ทำแม้กับคนที่เล็กน้อยที่สุด ของเรา แต่ถ้าเราตั้งใจทำก็เหมือนทำเพื่อถวายเกียรติแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าหรือองค์พระเยซูของเรานะคะ ทุกสิ่งที่เราทำนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเห็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยขนาดไหน ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ แล้วทำเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูก็ทรงพอพระทัยทั้งนั้นนะคะ เด็กๆ เรื่องราวที่วันนี้ที่โปรดปรานได้ถามมากับครูสอนนั้นว่า เอ๊ะ คนใจดีอ่ะนั้นเป็นยังไง ถ้าตามที่เราพบเห็นทั่วไปเนาะเราก็จะเห็นตามนิทานหรือในการ์ตูน แต่วันนี้ครูสอนมีเรื่องราวของคนใจดีที่อยู่ในพระคัมภีร์ด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวที่ คนใจดีในพระคัมภีร์แล้วจะเป็นยังไง เขาจะใจดีเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ไหม จะใจดีเหมือนเจ้าหญิงในนิทานไหม หรือเขาจะใจดีต่อสู้กับคนร้ายเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ที่เรารู้จักกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนใจดีในแบบของพระคัมภีร์นั้นน่ะจะเป็นเหมือนอย่างที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า คนใจดีในแบบของพระคัมภีร์ที่ครูสอนจะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ยังอยู่ในบทเรียนของเปโตรและเพื่อน ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเปโตรอธิษฐานเผื่อหญิงผู้ใจดี อยู่ในพระธรรมกิจการอัครทูตหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าพระธรรมกิจการนะคะบทที่เก้าข้อที่ สามสิบหกถึงสี่สิบสาม ค่ะ เด็กๆถ้าอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมสามารถเข้าไปอ่านในพระคัมภีร์กันได้นะคะ แล้วเรื่องราวที่ครูสอนแบ่งปันในวันนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่ใจดีเนี่ย เป็นหญิงที่มีน้ำใจแล้วคอยช่วยเหลือคนอื่น โดยความที่เธอมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือผู้คนทั้งๆที่ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่ร่ำรวยหรือมีฐานะมากมายอะไรนะคะ แต่สิ่งที่เธอทำเธอทำด้วยหัวใจ เธอแสดงความรักของเธอด้วยการให้ ให้ในสิ่งต่างๆที่ผู้คนที่เดือดร้อนนั้นต้องการ เธอทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอสามารถจะทำได้ เธอตั้งใจทำเพื่อถวายเกียรติแก่ องค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ แล้วเธอผู้นั้นมีชื่อว่า ทาบิทาค่ะ เดี๋ยวเรามาพบเรื่องราวของเธอด้วยกันนะคะ เรื่องราวของทาบิทานะคะ อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่เก้าข้อที่ สามสิบหกถึงสี่สิบสาม ที่ครูสอนได้บอกไปแล้วนั้น เป็นเรื่องราวตอนที่เปโตรที่เมืองริดาและยัฟฟา ในเมืองนั้นนะคะในพระคัมภีร์กล่าวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นสาวกเธอมีชื่อว่าทาบิทา
ในภาษาอาราเมกนั้น
แปลว่ากวาง และตามภาษากรีกจะเรียกเธอว่าโดคัสซึ่งแปลว่ากวางเช่นกันค่ะ หญิงคนนี้เนี่ยนะคะทำคุณประโยชน์และสงเคราะห์คนจนมากมาย อย่างที่ครูสอนได้บอกเด็กๆไปแล้วว่าเธอไม่ใช่มีฐานะที่ร่ำรวยอะไร แต่เธอนั้นมีหัวใจแห่งการให้ เธอชอบช่วยเหลือคนจน นะคะ คนที่ไม่มีหรือคนที่มีความเดือดร้อน และในวันหนึ่ง เวลานั้นหญิงคนนี้ก็ล้มป่วยลง จนกระทั่งถึงแก่ความตาย พวกเขาจึงอาบน้ำศพและตั้งศพของเธอไว้ที่ห้องชั้นบน ที่เมืองลิดดานั้นอยู่ใกล้กับเมืองยัฟฟา เมื่อพวกสาวกได้ยินว่าเปโตรอยู่ที่นั่น จึงใช้คนสองคนไปร้องขอท่านว่า เชิญมาหาโดยด่วน เมื่อเปโตรได้ยินดังนั้นใช่ไหมคะ เปโตรก็ลุกขึ้น แล้วก็ไปกับเขาทั้งสองคน เมื่อถึงแล้วพวกเขาก็พาท่านเปโตรคนนั้นขึ้นไปยังห้องชั้นบนที่มีศพของทาบิทาอยู่ พวกผู้หญิงม่ายก็ยืนร้องไห้กันอยู่ข้างๆท่าน แล้วก็ชี้ให้พวกท่านดูเสื้อผ้าต่างๆที่โดคัสหรือทาบิทานั้นได้ทำให้พวกเธอเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ค่ะเด็กๆ ทาบิทาเนี่ยได้เย็บเสื้อผ้า ให้กับพวกหญิงม่ายและลูกกำพร้า เนื่องมาจากอะไร เนื่องมาจากว่าในสมัยก่อนนั้นน่ะ คนที่ออกไปทำงานหรือออกไป หาเงินเข้าบ้านเนี่ยจะเป็นผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่ ผู้หญิงก็จะทำงานบ้านและดูแลบ้าน แต่เมื่อครอบครัวไหนที่ผู้ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เสียชีวิตลง ครอบครัวนั้นจะยากลำบากมากเลย หญิงม่ายเหล่านั้นก็จะยากจนต้องพยายาม ทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองและลูกน้อยของเธอด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทาบิทาเองก็มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือพวกเธอหญิงม่ายเหล่านั้นและลูกกำพร้า และเมื่อเปโตรไปถึง เปโตรจึงให้คนทั้งหลายเนี่ยออกนอกห้องไปก่อน ออกไปข้างนอก และเปโตรทำยังไงคะ เปโตรคุกเข่าลง และอธิษฐาน แล้วหันมายังศพนั้นกล่าวว่า ทาบิทา จงลุกขึ้น ทาบิทาก็ลืมตา เมื่อเห็นเปโตรจึงลุกขึ้นนั่ง เปโตรก็ยื่นมือออกไปเพื่อพยุงเธอ ขึ้น แล้วเรียกธรรมมิกชนพร้อมทั้งบรรดาแม่บ้านแม่ม่ายทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามา แล้วมอบหญิงสาวที่มีชีวิตนั้นให้กับพวกเขา เหตุการณ์นั้นเลื่องลือไปตลอดทั้งเมืองยัฟฟา คนจำนวนมากก็พากันมาเชื่อถือองค์พระผู้เป็นเจ้า เปโตรก็อาศัยอยู่ในเมืองยัฟฟาอยู่หลายวัน โดยเปโตรพักอยู่กับซีโมน ซึ่งเป็นช่างฟอกหนังค่ะ เรื่องราวของทาบิทาหญิงผู้ใจดีเนี้ย เธอได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย เธอได้ช่วยเหลือหญิงม่ายและลูกกำพร้า เธอเป็นหญิงที่มีน้ำใจแห่งการให้แห่งการช่วยเหลือ นางทาบิทาด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นหญิงที่มีน้ำใจ เธอช่วยเหลือผู้คนรอบข้างของเธอ เธอช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือที่เดือดร้อน เป็นเพราะเธอนั้นรักพระเยซู เธอใช้ความสามารถของเธอที่จะแสดงความรักต่อผู้คนรอบข้างของเธอ และในวันหนึ่งเมื่อเธอนั้นเสียชีวิตลง ผู้คนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเธอ ก็มีความทุกข์โศกเสียใจกับการจากไปของเธอ แล้วก็ได้รับรู้ว่าได้ว่าความมีน้ำใจของเธอนั้น ช่างใจดีและแสนดียิ่งนัก และสิ่งที่เปโตรได้ทำกับเธอนั้น คือการที่เปโตรได้ทำอะไรคะ อธิษฐานให้เธอนั้น เป็นขึ้นมาจากความตาย และเมื่อผู้คนเหล่านั้นรู้ก็ดีใจและสรรเสริญพระเจ้าในการที่ให้กับคนเหล่านั้นได้รู้จักถึงความรักที่พระเยซูทรงมีต่อพวกเราทุกๆคนและการทำให้การกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งของทาบิทา พระเยซูได้ทรงสอนเหล่าสาวกไว้ว่า ผู้ที่ให้อาหารแก่ผู้ที่หิวโหย ให้น้ำกับผู้ที่กระหายนั้น หรือให้เสื้อผ้ากับผู้ที่ต้องการ เมื่อท่านทำทั้งสิ้นเหล่านั้นก็เหมือนที่ท่านได้ทำกับ องค์พระผู้เป็นเจ้า หรือ ต่อพระเยซูของเรานั่นเอง การที่นางทาบิทานั้นมีน้ำใจกับหญิงม่ายและต่อผู้คนรอบข้างของเธอ เธอได้ให้ในสิ่งที่เธอมี ได้ตรงกับความต้องการของคนที่กำลังเดือดร้อน พระเจ้าก็อวยพรเธอ โดยให้เธอนั้นเป็นขึ้นมาจากความตาย และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติ เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นเหมือนพระพรซ้อนพระพร เรื่องราวของนางทาบิทาซึ่งเป็นหญิงที่มีน้ำใจ เป็นคนที่มีจิตใจดี มีจิตใจแห่งการให้ครูสอนอยากจะเอามาหนุนใจให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ เราทุกคนแม้จะเป็นเด็กตัวเล็กๆ ก็สามารถที่จะเป็นคนที่มีจิตใจดี ช่วยเหลือได้ เอ่อเหมือนที่นางทาบิธาทำเราทำในแบบของเราเราทำในสิ่งที่เราทำได้แม้การกระทำเล็กๆน้อยๆแต่เราแค่รู้จักที่จะมีน้ำใจแล้วเราตั้งใจทำก็เหมือนเป็นการที่เราทำเพื่อถวายเกียรติแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วค่ะ เห็นไหมคะอย่างตอนนี้นะคะเราอยู่บ้านใช่ไหมเรียนออนไลน์เราสามารถที่จะมีน้ำใจกับคนที่อยู่ร่วมบ้านกับเราได้ยังไงบ้างคะเราจะมีน้ำใจ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ยังไงบ้างคะ เอ๊ะครูสอนว่าเด็กๆรู้นะว่าต้องทำอย่างไรต้องทำยังไงบ้างคะ อ๋อ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้ใช่ไหมล่ะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆหรือเอ๊ะในช่วงนี้เราเรียนออนไลน์อีกเราช่วยเพื่อนได้ไหมนะถึงเราจะไม่ได้เจอเพื่อนช่วยได้ไหมคะ ช่วยได้นั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆเราช่วยยังไงดีคะ อ๋อ ก็ช่วยเพื่อนทบทวนการบ้านไงคะช่วยกันเตือนเธอเธอทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์หรือยังมีหน้านี้ข้อนี้นะเธอเธอทำกิจกรรมเออศิลปะหรือยังนะอย่าลืมนะเธอเดี๋ยวจะส่งวันอังคารนี้แล้วนั่นแหละค่ะเราก็สามารถช่วยเพื่อนได้ในการที่เราเจอกันแบบมีระยะห่างหรือทางออนไลน์ใช่ไหมล่ะคะ การช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดีเป็นการแสดงความมีน้ำใจแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราเราก็สามารถที่จะทำแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นได้ ทางทาบิทาสิ่งที่เธอทำอีกอย่างหนึ่งนั้นที่ครูสอนรู้สึกประทับใจในตัวเธอก็เธอก็คือการที่เธอได้ช่วยเหล่าหญิงม่ายและลูกกำพร้า ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่เด็กๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า โควิดได้พรากชีวิตผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา รอบตัวเรา บางครอบครัวสูญเสียเขาหัวหน้าครอบครัว บางครอบครัวสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไป สิ่งที่นางทาบิทาทำทำให้ครูสอนได้คิดถึงผู้คนเหล่านั้น ในสถานการณ์เหล่านี้ มีเด็กหลายคน ที่จะต้องกำพร้าคุณพ่อคุณแม่ อย่างที่เราก็ทราบข่าวกัน ครูสอนอยากให้เราทุกคนที่จะอธิษฐานเพื่อเด็กเหล่านั้นเพื่อครอบครัวเหล่านั้นที่พระเจ้าจะปลอบประโลมหัวใจทุกคนในครอบครัวเขาที่เขาจะพลิกฟื้นและกลับขึ้นมา สู้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อครอบครัวเหล่านั้นด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ ขอบคุณพระองค์ในสำหรับวันนี้ที่เราทุกคนได้มาอยู่รวมกันที่ได้รับรู้บทเรียนที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราในการที่เราจะเป็นคนที่มีน้ำใจ จะเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นพระองค์เจ้าค่ะและในเวลานี้ในสถานการณ์โควิดนี้พระเจ้าเราจะขออธิษฐานเผื่อทุกผู้คนทุกๆคนพระองค์เจ้าค่ะที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้ที่เราทุกคนนั้นพระองค์เจ้าค่ะจะรอดพ้นและปลอดภัยจากเชื้อโรคร้ายนี้พระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะและขอทรงปกป้องเราและเด็กๆทุกๆคนด้วยพระเจ้าฮาเลลูยาและในวันนี้ข้าพระองค์ขอร้องทูลและขอนำเรื่องที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ในเรื่องของครอบครัวพระองค์เจ้าค่ะที่ประสบวิกฤตพระองค์เจ้าค่ะสูญเสียบุคคลในครอบครัวไปพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พระองค์เจ้าค่ะที่ทำให้หลายคนพระองค์เจ้าค่ะกลายเป็นลูกกำพร้าพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดดูแลปกป้องเด็กๆเหล่านั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงยกชูเด็กๆเหล่านั้นขึ้นพระเจ้าค่ะที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือเด็กๆเหล่านั้นพระเจ้าฮาเลลูยาที่จะมีคนพระองค์เจ้าค่ะที่จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเขาและอุปการะเขาพระองค์เจ้าค่ะแทนพ่อแม่ของเขาเหล่านั้นที่สูญเสียไปพระเจ้าไม่มีใครหรืออะไรต้องการให้เกิดความสูญเสียเหล่านี้พระเจ้าฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงปลอบประโลมทุกครอบครัวที่ได้รับการสูญเสียนั้นพระเจ้าพระองค์จะทรงพลิกฟื้นพระองค์ค่ะจิตใจและจิตวิญญาณของเขาเหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะที่จะกลับมาพระองค์เจ้าค่ะหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงโปรดช่วยกู้ครอบครัวเหล่านั้นขึ้นพระเจ้าฮาเลลูยาพระองค์เจ้าค่ะและขอพระองค์ทรงโปรดดูแลพระองค์เจ้าค่ะเด็กๆกำพร้าเหล่านั้นหญิงม่ายด้วยพระเจ้าฮาเลลูยาในภาวะวิกฤตเช่นนี้พระเจ้าค่ะเราขอฝากทุกๆคนพระองค์เจ้าค่ะไว้ในคำอธิษฐานของพระองค์พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน การบ้านประจำสัปดาห์นี้กิจกรรมท้ายบทเรียนประจำสัปดาห์นี้มาแล้วค่ะเด็กๆเตรียมตัวนะคะ ให้เราตอบคำถามท้ายบทเรียนนี้นะคะครบสิบข้อได้สิบคูปองแล้วอัดคลิปข้อท่องจำนะคะครูสอนให้อีกห้าคูปองเลยและอันที่สามถ่ายคลิปในการช่วยเหลือมีน้ำใจให้กับคนในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าหรือในการที่เราทำงานบ้าน ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคนในบ้านครูสอนถือว่าสิ่งนี้เป็นการแสดงความมีน้ำใจในแบบที่เราสามารถทำได้นะคะครูสอนให้อีกสิบคูปองเลยค่ะสำหรับความมีน้ำใจนี้นะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านนะคะเด็กๆของรางวัลจัดส่งไปให้ที่บ้านเชียวนะ อย่าลืมมาทำด้วยกันนะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปช่วงนี้เราเรายังอยู่ในสถานการณ์โควิดเนาะ สิ่งที่สำคัญและสิ่งที่จำเป็นแล้วสิ่งที่โควิดมันกลัวนะครูสอนว่าน่าจะเป็นการที่เรา รักษาความสะอาด ใช่แล้วค่ะ รักษาความสะอาด ล้างมือบ่อยๆ สวมใส่หน้ากากอนามัย เวลาต้องพบเจอผู้คนนะคะ แล้วก็การเว้นระยะห่าง แล้วเราดูแลตัวเราเองไม่ไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ เราดูแลตัวเองและปกป้องตัวเองทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรและปกป้องเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีความเชื่อ
และรอคอย
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง ช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ด้วยนะคะ